ไม่มีเงินต้นทุนก็สามารถที่จะเริ่มทำตัวนี้ได้เลย แล้วก็ได้กำไรเยอะมากๆ ที่สำคัญเมนูนี้มันสามารถเก็บไว้ได้นาน สมมติว่าวันนี้คุณทำไปแล้วขายไม่หมด วันพรุ่งนี้คุณเอาไปขายต่อได้นะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำเยลลี่ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเอาไป apply เป็นน้ำอิตาเลียนโซดาท็อปปิ้งหน้าเยลลี่ก็ได้นะคะ ซึ่งเมนูนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สน้ำอิตาเลียนโซดาของเชฟแว่นค่ะ วันนี้เอามาสอนให้แบบฟรีๆเลยนะคะ เป็นเมนูที่ลงทุนน้อยกำไรหลายเท่า ยังไม่ค่อยมีคนขายคู่แข่งยังน้อย เพราะฉะนั้นเป็นเมนูที่น่าสนใจน่าไปทำขายมากๆเลยละค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนเลยครับ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำผลไม้เข้มข้นสีส้มครับ น้ำผลไม้เข้มข้น สีแดง น้ำผลไม้เข้มข้น สีเขียว น้ำผลไม้เข้มข้น สีฟ้า และที่เห็นข้างหลังนะครับ สีถ้วยใหญ่ๆนี้ก็จะเป็นผงวุ้นครับ พร้อมกับฟรุตสลัดเม็ดกลมเม็ดเล็กๆนะครับ และตอนนี้เราก็ตั้งน้ำร้อนรอไว้แล้วนะครับสำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปสอบถามได้ที่ข้อความแฟนเพจของเชฟแว่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาลงมือทำกันเลยครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะนำน้ำร้อนมาใส่อ่างผสมไว้ก่อนครับ ทีนี้ให้เรานำน้ำผลไม้เข้มข้นมาเทใส่อ่างผสมได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะตามด้วยผงเยลลี่หรือผงวุ้นครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะนำน้ำเยลลี่ตัวนี้นะครับ ไปพักไว้ให้เย็นตัวลงก่อนครับ แล้วเราก็ไปทำน้ำสีต่อไปได้เลยครับ พอเราตวงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะใส่น้ำผลไม้เข้มข้นสีแดงลงไปครับ ตามด้วยผงเยลลี่หรือผงวุ้นครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ สำหรับน้ำเยลลี่สีต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้เราตวงน้ำมาก่อนครับ ตามด้วยน้ำผลไม้เข้มข้นสีเขียวครับ แล้วก็ตามด้วยผงวุ้นหรือผงเยลลี่ครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ สำหรับน้ำเยลลี่สีต่อไปนะ น้ำผลไม้เข้มข้นสีฟ้าครับ ตามด้วยผงเยลลี่หรือผงวุ้นนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายได้เลยนะครับ และเราก็จะนำน้ำเยลลี่ตัวนี้นะครับ พักไว้ให้เย็นตัวลงก่อนได้เลยครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวน้ำเยลลี่ของเราครับ หลังจากที่เราแช่เย็นมาแล้ว ก็จะดูหยุ่นๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม
ดูเด้งๆคล้ายๆวุ้นเลยนะคะ
และเดี๋ยวเราจะนำเยลลี่มาใส่โหลกันนะครับ เราจะต้องกรีดเยลลี่ก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องให้ชิ้นเล็กมากนะครับ ถ้าเกิดเล็กมากเกินไปเนี่ย เดี๋ยวตัวเยลลี่ของเรามันจะเละเกินไปได้ครับ ค่อยๆกรีดอย่างนี้นะครับ นี่
ก็คือแบบกรีดให้มันเป็นลายตารางเหมือนแบบลูกเต๋าอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็กรีดให้หมดทุกสีได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะตักเยลลี่ใส่โถก่อนนะครับ เริ่มต้นที่สีแดงครับ อู้ นี่นี่นี่ชิ้นใหญ่ๆเลย พอเราตักเยลลี่ใส่โหลไปได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับให้เรานำเยลลี่แบบเม็ดครับมาตักใส่ครับไม่ต้องใส่ทีละเยอะๆนะครับให้ทยอยใส่ครับมันจะได้ดูแบบกระจายกระจายไปทั่วนะครับ นี่นะครับตักมาประมาณนี้พอครับ เสร็จแล้วก็มาโปรยใส่นะครับพอหลังจากที่เราโปรยใส่เสร็จแล้วเราก็จะคนอย่างเบามือนะครับกระจายกระจายให้มันกระจายไปทั่วเลยครับ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับน่ากินไหมนี่
น่ากินมากเลยค่ะ อู้ กินกับน้ำแข็งเย็นๆนะอย่างแซ่บ
ต่อไปเรามาทำสีฟ้ากันต่อเลยนะครับวิธีการเหมือนเดิมนะครับตักตัวเยลลี่ขึ้นมาครับเอาใส่โหลก่อนครับ สำหรับตัวเยลลี่สีฟ้านะครับผมก็เลยจะใช้ตัววุ้นเยลลี่นะครับให้เป็นสีขาวๆครับสำหรับตัววุ้นเยลลี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่พิกัดการสั่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับตักมาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเรานำมาเทใส่โหลนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับ และเราก็จะตักเยลลี่ของเรานะครับมาใส่ในโหลต่อครับสลับทำอย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะครับตามด้วยตัววุ้นเยลลี่สีขาวนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยวุ้นเยลลี่ครับ ให้เราคนเบาๆนะครับอย่าคนแรงนะถ้าเกิดคนแรงเนี่ยเดี๋ยวตัวเยลลี่ของเรามันจะเละเกินไปนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับต่อไปเราก็มาทำสีเขียวกันเลยนะครับตักตัวเยลลี่ใส่โหลครับ วิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับคือตักเยลลี่นะครับมาสลับกับเยลลี่เม็ดครับแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันก่อนครับ สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆได้เลยครับ สำหรับสีเหลืองก็ทำเหมือนกันนะครับนี่ครับตักเยลลี่ใส่โหลครับตามด้วยวุ้นเยลลี่ครับนี่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับดูไปดูมาเนี่ยคล้ายๆอะไรนะยำผลไม้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวน้ำเยลลี่ของเราครับก็จะได้ทั้งสี่สีสี่รสชาติเลยนะครับนี่เลยและเดี๋ยวต่อไปจะมาตักใส่แก้วขายกันเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นแก้วสิบหกออนซ์ครับเราจะใช้ฝาลักษณะอย่างนี้นะครับจะเป็นฝาแบบมีโดมขึ้นมาแล้วก็ตัดเรียบอย่างนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้มันจะตัดไปแล้วนะเราทะลุผ่านได้เลยครับ
ก็จะเหมาะสำหรับการที่เราจะขายน้ำที่ประเภทที่มีท็อปปิ้งด้านบนนั่นเองค่ะ
สำหรับวิธีการขายนะครับให้เราตักน้ำแข็งใส่แก้วก่อนนะครับตักไม่ต้องเยอะนะครับอันนี้เยอะไปจะตักอยู่ที่ประมาณหนึ่งในสี่ของแก้วนะครับนี่ครับต่อไปก็ถามลูกค้าเลยครับว่าจะเอาน้ำเยลลี่สีอะไรครับ
สีแดงค่ะ
สีแดงนะครับให้เราตักน้ำเยลลี่สีแดงนะครับใส่แก้วลงไปอย่างนี้ได้เลยครับ
ถ้าใครจะขายเป็นสีชมพูก็ใช้เป็นพวกน้ำลิ้นจี่ก็ได้นะคะ
เราจะตักมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะน้ำแข็งโปะข้างหน้าอีกนิดนึงครับ เนื่องจากว่าของเราทำแบบไม่หวานมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำเชื่อมลงไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการหวานมากเราก็ใส่น้ำเชื่อมมากครับ แต่ถ้าเกิดหวานแบบปกติเราก็ใส่ไปหน่อยเดียวพอครับ พอปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่น้ำเชื่อมลงไปครับ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็จะนำน้ำเยลลี่นะครับ มาเทใส่ด้านบนอีกรอบนึงครับ แล้วเราก็นำท็อปปิ้งมาเทใส่นะครับ ข้างบนครับโรยหน้าไปครับ ถ้าเกิดเราจะขายแค่นี้นะครับเราก็จะขายอยู่ที่แก้วละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทก็ได้แล้วครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการท็อปปิ้งนะครับ เราก็สามารถเพิ่มให้ได้ครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนเงินเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เราใช้เป็นเยลลี่สีสีนะครับ เลือกหลากสีให้ลูกค้าได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มัสเมลโล่ครับ ปักลงไปอย่างนี้ได้เลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ท็อปปิ้งเพิ่มอย่างนี้นะครับ ก็สามารถขายได้แก้วละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทได้เลยครับต่อไปเรามาลองทำสีฟ้าให้ดูนะครับ ตักเยลลี่ขึ้นมาเทใส่แก้วลงไปนะครับ ใส่น้ำแข็งตามลงไปเล็กน้อยครับ โปะหน้าด้วยเยลลี่ครับ โรยน้ำเชื่อมไปนิดนึงครับ แล้วเราก็จะใส่เม็ดเยลลี่ลงไปนะครับ ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งครับ ตามด้วยมัชเมลโล่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีนี้เรามาชิมกันเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะที่มันหดไปเนี่ยทำไปชิมไปครับ อืม รู้สึกเหมือนกลับไปเป็นตอนเด็กๆอ่ะ ไม่หวานเกินไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากได้ความหวานเนี่ย เราสามารถเพิ่มน้ำเชื่อมลงไปได้ครับ
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยคือเราจะบอกว่าเราอะทำแบบที่มันไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าเราเผื่อเอาไว้ให้คุณมาเติมน้ำเชื่อมทีหลังเนาะ คือถ้าเกิดว่าเราทำหวานไปเลยอะ ทีเนี้ยลูกค้าที่เขาไม่ชอบกินหวานเขาก็จะกินของเราไม่ได้ไง
อือฮึ
แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำเป็นหวานกลางๆหวานนิดเดียวเอาไว้ แล้วพอลูกค้าเขาแบบอยากได้หวานๆอ่ะ เราก็ถามเขาก่อนพี่กินหวานไหมคะ ถ้าเขาชอบหวานน้อยก็คือเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มเลย ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเพิ่มเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเออเอาหวานกลางๆค่ะ เราก็จะเพิ่มน้ำเชื่อมไปแค่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าชอบหวานมาก เราก็ใส่น้ำเชื่อมไปเลยสักสองช้อนชาครึ่งค่ะ แหมฟินใหญ่เลยนะ
เพลินๆมันหนึบๆอ่ะแต่ยิ่งมีไอเนี่ยเม็ดเยลลี่อ่ะ
ใช่ใช่
เวลาเรากัดไปอ่ะ เด้งแบบนั้นในปาก
คือจะบอกว่าตากล้องกินไปสองแก้วแล้ว <laughs> คือมันเพลินมากอ่ะ มันไม่ได้เหมือนน้ำธรรมดาทั่วไปเนาะ มันจะเป็นแบบยุ่นยุ่นดึงดึงในปากอะไรเงี้ย มีความรู้สึกแบบอันนี้อย่ามาฟ้องกันนะคะ แต่ให้ความรู้สึกเหมือนกินเจเล่อะ แต่ว่าเนื้อมันจะแน่นกว่าเจเล่นิดนึงนะคะ แต่อันนี้คือมันได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ที่ถูกใจลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือเราจะมีท็อปปิ้งให้นะคะ มันก็จะทำให้แบบกินเพลินมากขึ้นเนาะ อันนี้เป็นเมนูที่ยังไม่ค่อยมีคนทำขายนะ แต่เราเห็นเจ้าหนึ่งที่เขาทำขายเนี่ย เขาบอกว่าขายเนี่ยวันหนึ่งได้มากกว่าสามร้อยแก้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรขายดีเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจนะ แล้วคือน้ำอ่ะพอทำเสร็จแล้ว ถ้ายังขายไม่หมด มันเก็บไว้ขายวันอื่นต่อได้อีก คือเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ ต้องแช่เย็นนะ
และวิธีการเก็บนะครับ ก็คือให้หาพลาสติกแรปนะครับ มาปิดปากโถไว้ แล้วก็นำไปแช่น้ำแข็งนะครับ
แช่ลงไปในถังน้ำแข็งทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครไปขายที่อื่นแบบไม่ได้ใกล้บ้าน
ใช่ครับ
ก็เทใส่ถุงที่มันเหนียวๆหน่อยอะเนาะ
อือฮึ
แล้วก็มัดแน่นๆนะคะ แล้วก็เอาแช่ไว้ในถังน้ำแข็งได้ค่ะ คือบอกตรง เก็บไว้ได้แบบเผลอๆเป็นเดือนอะเพราะว่าอันนี้คือเชฟแว่นเคยทำแล้ว แล้วก็เก็บไว้ เราก็เก็บไว้กินในตู้เย็นอยู่เรื่อยนะคะ ไม่ต้องแบบไปซื้อน้ำตามร้านสะดวกซื้อเลยนะ ก็กินอันนี้เพลินมากๆเลยละค่ะ
ต่อไปเรามาดูต้นทุนกันเลยนะครับ ก็สำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ครับ ทำออกมาแล้วนะครับ ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ลิตรนะ นี่เลยครับ สี่โถนี้คือโถละ ห้า ลิตรนะ แล้วเราคิดออกมาให้เป็นแก้วแล้วนะครับ ก็จะตกแก้วละ หกบาทแปดสิบสี่ สตางค์ครับ
ซึ่งต้นทุนอันนี้ก็คือจะรวมทั้งค่าผงเยลลี่ไปแล้วนะคะ ค่าน้ำผลไม้ แล้วก็เยลลี่ที่ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่ข้างในด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รวมพวกมัชเมลโล่ที่เอามาทำเป็นท็อปปิ้งนะ
ใช่ครับ ไม่รวมน้ำแข็งด้วยนะ
แก้วหนึ่งเราไม่ได้ใส่น้อยนะใส่ไปแบบสามร้อยสามสิบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สามร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ต่อแก้ว
อ๋อ
ซึ่งเราใช้เป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะ
ต้นทุนไม่ถึงเจ็ดบาทเลยจ้า สมมุติว่ารวมน้ำแข็งด้วยอาตีไปกลมๆเจ็ดบาทละกัน
อือฮึ
แล้วเขาขายกันอ่ะยี่สิบห้า สามสิบสามห้า
ใช่ครับ ใช่ ใส่ท็อปปิ้งไปด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าสี่สิบ ประมาณนี้ครับ
โอ้โห กำไรกี่เท่าเนี่ย กำไรเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เหมาะมากๆนะ สำหรับใครที่แบบไม่มีเงินต้นทุนเริ่มต้นสูงนะคะก็สามารถที่จะเริ่มทำตัวนี้ได้เลย
อือฮึ
แล้วก็ได้กำไรเยอะมากๆ ที่สำคัญที่ดีมากๆสำหรับเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือว่าเมนูนี้มันสามารถเก็บไว้ได้นาน เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะ
ใช่ครับ
มันไม่เสียง่ายๆ สมมติว่าวันนี้คุณทำไปแล้วขายไม่หมด วันพรุ่งนี้คุณเอาไปขายต่อได้นะ ขอให้เก็บไว้ในความเย็นก็แล้วกันนะ มันจะไม่เสียเลย
ใช่ครับ
อยู่ได้นานนะคะ
แต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนกลัวว่ามันจะจืดนะครับ เราสามารถนำน้ำผลไม้เข้มข้นเนี่ยมาเติมใส่ทีหลังได้ครับ ก็จะยิ่งทำให้แบบรสชาติอะเข้มข้นมากขึ้นด้วยครับ
คือจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ตากล้องเนี่ยกินไปแบบทุกรสชาติแล้วนะคะ แบบอยากให้มันเข้มข้นมากขึ้นก็เลยเออไปเอาแบบน้ำผลไม้เข้มข้นมาราดทับข้างหน้าอีกนิดนึงนะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
อือฮึ
โอ้โหทีนี้แหละจี๊ดจ๊าดมาก แล้วเอาไปขายแก้วละ
สามสิบห้า
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
เออ
<laughs> แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะ บอกว่าโอ๊ยอันนี้หนูชอบกินหนูซื้อประจำแก้วสามสิบห้าบาท <laughs> คิดดูละกันต้นทุนเนี่ยแค่เจ็ดบาทแปดบาท แต่ขายได้สามสิบ สามสิบห้า เออกำไรขนาดไหน
อีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะครับ ก็คือนมสดวุ้นเยลลี่
อีกอย่างหนึ่งนะที่เราเห็นเขาทำก็คือเขาจะใส่น้ำโซดาลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะทำขายนะ แล้วอยากจะได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ตามแอปขายอาหารต่างๆ หรือว่าเอาไปทำเป็นโปสเตอร์ติดหน้าร้านนะคะ เราก็อนุญาตเพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ซึ่งรูปสวยๆต่างๆเนี่ยเราจะเอาไปโพสต์ไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะ ตามไปดาวน์โหลดรูปกันได้เลยค่ะ และเมนูนี้นะคะ น้ำเยลลี่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สน้ำอิตาเลียนโซดานะคะ ซึ่งน้ำอิตาเลียนโซดาเนี่ยก็จะมีสูตรสอนให้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครที่อยากจะรู้ว่าใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้างนะคะ สามารถเข้าไปเรียนในคอร์สอิตาเลียนโซดาได้เลยค่ะ นอกจากคอร์สอิตาเลียนโซดาแล้วนะคะ ทางเชฟแว่นก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้มสิบอย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย และคอร์สที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชงสิบชนิดนะคะ ซึ่งเป็นชาที่เข้มข้นมากๆ เหมือนที่กำลังฮิตกันอยู่ใน TikTok ค่ะ ก็เป็นเมนูที่ลงทุนไม่สูงเช่นกันนะคะ และล่าสุดที่เพิ่งออกไปนั่นก็คือคอร์สหมูทอดตลาดนัดค่ะ ใครสนใจคอร์สนี้นะ บอกเลยว่าเป็นสูตรที่เคยทำขายอยู่จริงๆ เป็น สิบ ปี สอนแบบหมดไส้หมดพุงเลยละค่ะ ถ้าใครสนใจทักหาแอดมินไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ